สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่5ธันวาคม2566เนาะพี่น้องเนาะเป็นวันอังคารตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกวันอังคารนะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีแจ่มใสตาเช้าเลยพี่น้องเนาะอากาศเย็นตาเช้าบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมงัวงาม เปิดราคาตามที่นายฮ้อยเพิ่นให้ความร่วมมือเนาะพี่น้องเนาะตามนายฮ้อยที่เพิ่นสะดวกก็ คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะถือใจจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสมหวังงัวงามเฮานำเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามเฮาสิได้มีกำลังใจในการพาพี่พาน้องออกชมงัวงามตามตลาดนัดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ บ้านสมหวังงัวงามสิเปิดราคางัวสิเป็นจังไดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะวันที่5ลูกๆทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะแสดงความรักกับพ่อได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสพาพี่พ่อไปกินข้าวแซ่บๆพาพ่อไปเที่ยวเนาะแสดงความรักโดยวิธีการต่างๆหลายๆวิธีแหละพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้ใดสะดวกวิธีใดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อนะพี่น้องของทุกๆคนมีความสุขในมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะอ่ะ มาเปิดคลิปงามๆกับหอยออบได้บาดพี่น้อง อุ้ยงัวงามเพิ่นหอยออบได้มา เขาเอิ้นว่าหอยออบงัวงามเด้พี่น้อง <laughs> งัวแต่ละตัวนี่อุ้ยสุดยอดของเราได้มาเบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องเพิ่นการยืน อุ้ยสุดยอดสุดยอดงัวงามสายพัฒนาพี่น้องพัฒนามาแล้วลูกพ่อใดหอยออบ ลูก KF31 พี่น้องเบ้ย แข้งขาดีตนโตดีหน้าตาพี่น้อง งามอีหลี สุดยอดสุดยอดสีสันแดงจึงครึงนี่พี่น้องหางเกือบลากดิน โอ้ยพี่น้องบ่มีบอลตีแข้งขาดีเบิดเบิ่งหน้าตาเขาแต่งมาเรียบร้อยโอ้พี่น้องเบิ่งหัวหอยออบได้มากมื้อนี้เปิดเท่าใดหอยออบ
เปิด45ครับ
45พี่น้องแม่บักใหญ่นี่ อุ้ย45แต่ว่าต่อรองได้เนาะต่อรองได้นิดนึงเด้พี่น้องต้นโตดีเชื่องเชื่อง เพิ่นได้มาเพิ่นคัดสรรมาแต่ละตัวนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องหอยออบได้มาอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยออบ
080ครับ
080
106
106
3200
3200พี่น้องหอยออบจากอาจสามารถได้มางาม บ่ต้องห่วง45เพิ่นเปิดไว้อุ้ยพอต่อรองเพิ่นเด้เบิ่งตะหนอกเนาะปานหัวผู้ตะหนอกตั้งตรงขาหน้าสีสันดี สูง140ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องงามยาวเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายสายพัฒนาได้เลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอ้าขอบคุณหลายๆมาหน่อยครับครับผมอ้าว
แต่ทายงัวใหญ่เนี่ย
พลังไอ้หนุ่มพลังแสนอยู่ไส
ทายงัวใหญ่เนี่ยงัวสูง 170
ป่ะ อู้ป่ะย่างไปน้ำพลังแสงไอ้หนุ่มพลังแสงจากศรีสะเกษบ่พ่อเพิ่นโดนแล้วหมานอยู่บ่ช่วงนี้
มาเนี่ย
หมานแน่อยู่สั่นไสตัวใด ป้าดเพิ่นได้มาแม่บักใหญ่พี่น้อง บื้อใหญ่อีหลีเด้พี่น้องยาวอาลาดแม่พันธุ์บักใหญ่
งัวได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ท่วมหัวเนาะได้ลูกตัวหนึงเนาะ ได้ลูกตัวหนึงแยกลูกมาเบิ่งน้ำไตถึงพี่น้องถึงหน้าถึงหลังน้ำไตสีแดงจัดจ้าน เอาไปเขาคอกเขาค่ายได้เฮ็ดคอกใหม่พุ่นได้นี่ <laughs> คอกเตี้ยเนี่ยได้เฮ็ดคอกใหม่ยาวสิได้อยู่3 เมตร <laughs>
ว่าเขาซื้อมา130,000เขาขายขาดทุนให้
บือ ว่า
พ่อเขา
มันก็สิแมนอยู่ได้เบิ่งติ
เขาบ่ให้พ่อเขาเลี้ยงพ่อเขาเฒ่าแล้ว
โอ้เบิ่งแข้งขา
นี่ข่อยห้อง57,000นึงนี่
57เปิดไอ้หนุ่มพลังแสงขอมาได้57 เพิ่นว่า
ได้ลูกตัวเดียว
หัวแต่ได้ลูกตัวเดียวได้พี่น้องนี่ยังสดๆอยู่เบิ่งทางพี่น้องปาดสร้างหน่อยพี่น้องเบิ่งตะนอกเพิ่นปานงัวผู้ตะนอกตั้งตรงขาหน้ายกกล้องขึ้นจึงเสมอกันปาด สูงเท่าใด160ขึ้นเนาะ
ร้อยประมาณเกือบ70พุ่นละ
โอ้ยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ราคา
50เท่าใดก่อน
57,000ครับ
57,000นี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้นี่
มันสมแล้วสมแล้ววันที่หนึ่ง
เอาไปเป็นแม่คอกแม่โอ้ย ผสมแล้ว
สมวันที่หนึ่งว่างั้น
โอ้ใส่พ่อใดไว้
บอกช็อกโกแลต
โอ้ใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้มีใบมีเอกสารครบได้ไอ้หนุ่มพลังแสงเพิ่นใดมา
นี่เด้นี่ ใบเอาใบให้มันเบิ่งเนี่ย
พูดอ่ะ ใส่มีใบมีหลอดครบเจ้าช็อกโกแลตใส่ไว้แล้วพี่น้องวันที่หนึ่งอ้าวปาดของใหญ่บานพี่น้องมาเบิ่งปื้ย พูดอ่ะแข้งขาตนโตสายพัฒนา งัวใหญ่พี่น้อง57เพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรบานนี้
ครับเบอร์โทรไป 093
093
4809
4809
228
228โอ
จากหนุ่มพลัง้แสง
ยพี่น้อง ไอ้หนุ่มพลังแสงจาก
เพื่อเมืองศรีสะเกษพุ่นละ
บ้านดอนสังเนาะ
บ้านโนนสังตำบลขวาว
บ้านโนนสังตำบลพุกขวาวอำเภอเมืองศรีสะเกษ
ครับ
ได้เมบักใหญ่ใหญ่อีหลีเลยพี่น้อง57เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้นิดนึง เพิ่นผสมไปแล้วใส่เจ้าช็อกโกแลตไปแล้วเด้พี่น้องนี่เอาไปรุ่นเอาเนาะโอเคมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมันหมานมันหมาน ใหญ่แห้งงัวเพิ่น <laughs> มาเบิ่งงัวงามหลายเด้พี่น้องมื้อนี้งัวงามหลายหลาย มาถ่ายทำงัวขี้ดื้อ งัวงามหลายครับ ใส่ก่อนครับ ตัวเท่าใดไล่แล้วจังได
ว่าเปิด85ครับ
เท่าใดก่อน
85ซื่อๆครับ
85ซื่อๆอ้าวพี่น้อง
ครับ
บักผู้น้อย85ซื่อๆอันงัวไต่หมื่นนี่พี่น้องราคาไต่หมื่นเอาไปต่อยอดเนาะ
ขายแม่ ครับได้อยู่ครับ
85พี่น้องเอาไปต่อยอดเพิ่นมาจากไสเหรอ จากข้อวังยโสธรเฮาพี่น้องนี่85ซื่อๆเด้พี่น้องบ่มีหมื่นน้ำก้นอ้อนน้ำหนาเด้
บ่ครับ
85ซื่อๆเพิ่นว่า งัวถูกพี่น้อง เอาไปต่อยอด ได้กำไรบ่มีขาดทุนมันราคาถูกแต่ว่าต่อได้นิดนึงเพิ่นว่าอย่าต่อหลายมันถูกแล้วเพิ่นว่ามาจาก
พ่อว่า
ข้อวังพี่น้องมาจากข้อวังยโสธรเฮาอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนี่
094
094
3782
3782
455
455 85เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีกจักหน่อย
ได้ครับ
บักผู้น้อยบ่ถึงหมื่นพี่น้องต่อรองเอาบ้านสมหวังว่างามทายให้แล้วราคาต่ำหมื่นพี่น้องต่อรองเอาเด้อบัดนี้อ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสมหวังว่างามนำเด้อครับผม มาเบิ่งแม่สาวหน่อยงามอีกเพิ่นมาจากไสตัวนี้งาม
มันบอกแย้มเห็นมันบอกแย้มเลยมันก็โป่ง
<laughs>
<laughs>
เพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้องงัวงามเพิ่นกำลังเบิ่งแม่สาวน้อยงามงามน้ำไตดีพี่น้องต้นโตดี อ่ะ อย่างต่อเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องอ่ะ มีทุกสายเลยพี่น้องแต่มื้อนี้งัวหลายพี่น้องตลาดเบิ่งติล่ะ ตลาดแตกได้พี่น้องเขาเอิ้นตลาดแตกงัวหลาย งัวสายพัฒนาก็หลายงัวเลี้ยงงัวสวยงามหลายพ่อพันธุ์ก็ไทยทำให้หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามบอกให้ทายทำพ่อพันธุ์ให้แน่ก็ทายแล้วหลายหลายอยู่พี่น้องหลายโตอยู่ นั่นมื้อนี้โอ้ อาสิพายาง ไปหา งัวงามอีกพี่น้องเนาะ
หาแนวยากใส่เจ้าของ
<laughs> เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ โอ้เพิ่นขายล่ะโอ้เพิ่นขายแล้วว่าซั่นว่าผู้น้อยเพิ่นขายแล้วสายซาโลเล่พี่น้องหลายอยู่ อ้าวยางมาเบิ่งทางพี่พี่น้องสายรถซาโลเล่ก็หลายสายงัว เนื้อนะพี่น้องทางพี่เป็นงัวทาง ตะการพี่น้องทางที่ทางบ้าน คำเจริญบ้านคำเจริญงัวสายพัฒนาเพิ่นอยู่ทางพี่จะหลายพี่น้องมาจากตะการพืชผลทางพี่มาเบิ่งแม่ลูกงามๆเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องทางนี้แม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ งามๆพี่น้องลูกสาวเพิ่นผูกไว้ของนายฮ้อยเพิ่น งัวงาม เพิ่นเปิดเท่าใดคมนี่ <laughs> โอ้นี่เจ้าของเพิ่น โอ้พี่น้องลูกสาวงามๆเดี๋ยวทายถ้ำทาเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลพี่น้องลูกสาวงามสีแดงจึงครึ่งแม่โครงสร้างดีแม่ท้ายสูง145ได้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกัน
รอดได้หลายมันได้ว่างอยู่รอดไปเฮารอดจักบาทว่างอยู่ไป
เพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะ แม่ลูกงามเพิ่นเปิดเท่าใด
เพื่อไว้60,000ครับ
60,000ท่านเด้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่60,000แต่ว่าเพิ่นกำลังต่อรองกันลูกสาวงามๆสีแดงจึงครึ่งลูกสาวสีแดงไม่กินนู่นพี่น้องพุ่นน่ะแม่เพิ่นโครงสร้างดี60,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกพ่อดังเลยพี่น้องพุ่นน่ะ60,000บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ ลูกสาวงามเด้พี่น้องแม่โครงสร้างดี60,000เพิ่นเปิดไว้นะเพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องอ่ะ ให้เพิ่นต่อรองกันโอ้สองแม่สาวนี่ก็งามพี่น้อง เพิ่นจูงนี่อ่ะ ย่างมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ เบิ่งอุ้ยไปเบิ่งพ่อพันธุ์พี่น้องเห็นพ่อพันธุ์บักใหญ่ไว้ทางหนึ่ง อุ้ยพ่อพันธุ์ผู้ใดพี่น้อง ปาโทงัวใหญ่งัวงามพี่น้อง พ่อพันธุ์ผู้ใดลูกนี่ ซะว่าโพดแท้
เด้อตะงัวไปตะ พ่อพันธุ์ผู้ใดนี่
ของผู้ใดเฮ้อบ่ฮู้เพิ่นมาผูกไว้ ปาดบักใหญ่สีดำใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่อีหลีพี่น้องปาดโทปาดโทปื้ยบักใหญ่ อันเจ้าใดจังได้มาขออนุญาต แม่ลูกกันบ่
ครับแม่ขายแล้วนะครับเหลือลูก
แม่ โอ้เหลือแต่ลูกแม่ขายเท่าไหร่
10,000ครับ
เฮ้ย งัว10,000เลยพี่น้องนี่โอ้ยบ้านสมหวังวัวงามพามาเบิ่งงัวหมื่นพี่น้องแม่พันธุ์บ้านๆแต่ว่าราคาถูกพี่น้องหมื่นเดียว ลูกมันอยากได้เท่าไหร่ลูกบ้านนี้
ลูก14,000ครับ
14,000แม่เด้เนาะ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เด้พี่น้องลูกสาวเพิ่น14,000เด้เพิ่นอยากได้พี่น้องต่อรองได้อยู่เด้สีแดงเด้บาดนี้แม่สีออกสนิมแต่ว่าลูกสาวสีแดงยาวอาลาดพี่น้องลูกสาวน้อยไทยเพิ่นสูง120ได้อยู่ขออนุญาตทางพี่ นี่พี่น้องลูกสาวเพิ่นยาวอาลาดเด้พี่น้อง โตยาว14,000เท่านี้พี่น้องนี่แม่สาวน้อยตัวนี้ โอ้ยพี่น้องพอต่อรองเพิ่นเหลี่ยมโตดีดียาวงัวแม่สาวน้อยตัวนี้ยาวพี่น้องนะเบิ่งถ่ายเพิ่น 14,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 14,000 ต่อรองได้จักหน่อยเนาะ 14,000เด้พี่น้องเบิ่งเอางัวแม่สาวน้อยนี่ พอเอาไปเลี้ยงเขาธรรมชาติบ่ลูก เขาธรรมชาติฮะโอ้แต่งเขาแล้วแต่งเขาแล้ว พัฒนามาแล้วพี่น้อง14เพิ่นเปิดไว้ไปพี่น้องพ่อต่อรองของเพิ่น เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรให้ลูก
098ครับ
098
095
095
1575
1575มาจะใส่ลูก
ราศีครับ
ราศีสไลด์ศรีสะเกษพี่น้อง14เพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม อันนี้ของผู้ใดเนาะมางามถึงเนาะตัวนี้เนาะ ลูกสาวผู้ใดมางามถึงเนาะ
พอแล้วบ่เพียง
งามคักแฮง
เพียงพอแล้วบ่
<laughs> โอ้นั่นบ่โอ้ลูกสาวงามลูกสาวผู้ใดมางามแท้นี่ <laughs> โอ้ลูกฮุตตัน ลูกเจ้าฮุตตันพี่น้องป้าลูกสาวเพิ่นงามอีหลีเลยนี่แม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามงาม แข้งขาดีตนโตดีดีลูกฮุตตันว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้าฮุตตันผู้ใดพี่น้อง ฮุตตันนี่ ให้ลูกตันลูกดีลูกงาม นี่แม่เพิ่นบักใหญ่อยากหวงลูกจักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันลูกสาวเพิ่นงามล่ะ อุ้ยเพิ่นเปิดเท่าไหร่คมนี่43มันเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่งาม มันอยากหวงลูกจักหน่อยดีแล้วงัวเลี้ยงลูกดีได้ถ้าหวงลูกนี่เลี้ยงลูกดีนี่43มันเปิดไว้แม่ลูกลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวหูตันงามงามพี่น้องนะอยากย้อนแสงจักหน่อยต้นโตดีเนื้อหนังดีหน้าหนาหย่นๆพี่น้อง หน้าหนาหย่นๆ43แม่ลูกลูกงามนะเบิ่งเอาพี่น้องมันย้อนแสงนิดนึงลูกสาวงามของเพิ่นอีหลีอยู่43เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ เพิ่นถือไว้หลายโต อุ้ยแม่บักใหญ่อีหลี แม่นี่พี่ก็ใหญ่พี่น้องก็งาม เพิ่นมาจากไสเพิ่นมาจากทางศรีสะเกษพี่น้องพูดอ่ะ งามหลายงัว <laughs>
เอาเช้าวันนี้ลาจะขึ้นรถได้กล้วย หามก็แบ่ง
แม่บักใหญ่เท่าไหร่ลูกนี่ แม่บักใหญ่เท่าไหร่ลูก
โอ้ย3 4 9
โอ้เพิ่นผูกไว้เพิ่นผูกไว้ไงอีหลีเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลพี่น้องแต่พอพันอ่ะ มาเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูล อย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอุ้ยงัวหลายพี่น้องมื้อนี้สนามแตกตลาดแตก เบิ่ง งัวใหญ่งัวงามมาเบิ่งห้อย ชาติได้จังได๋มาแม่ลูกลูกแม่งามงามของห้อยชาติมื้อนี้พี่น้อง ลูกสาวยาวอาลาดงามงามนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่สายหูกับลูกสาวงามสวัสดีครับ
ครับผม
ห้อยชาติได้จังได๋มา
นี่แหละครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
ลูกเมียห้อง
ลูกงามงามมาเบิ่งทางพี่
47,000
47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกสาวงามงามพี่น้อง ลูกสาวพ่อดังเนาะ งามเด้พี่น้องลูกสาวเพิ่น47เพิ่นเปิดไว้ลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้อง47เพิ่นเปิดไว้นี่แม่เพิ่นโค้งสร้างใหญ่สายหูพี่น้องสายหูงามงามห้อยชาติเพิ่นได้มา เพื่อผู้ใดมักแนวนี้พี่น้องลูก งามแม่โค้งสร้าง ลูกสายพัฒนามาแล้ว47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรห้อยชาติ
080
080 464
464 2612
2612ห้อยชาติบ้านโน่นคอ บ้านขัดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้แม่ลูกโค้งสร้างดีทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูก47เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ต่อรองได้อีกเนาะอ้าวมันหมานเด้อห้อยชาติเด้อขอบคุณหลายๆครับผม เอ้ยแม่บักใหญ่ของงัวเขาเจ้า อย่างต่อเนาะพี่น้องปื้ยหน้าใบโพมาเบิ่งงัวผู้ขออนุญาตครับ ขออนุญาตถ่ายทำ เบิ่งงัวหน้าใบโพพี่น้องมีคนสนใจงัวหน้าใบโพเด้ทักทายมาว่าหาให้แน่ว่าซั่นแต่ว่าไม่ตัวผู้ตัวผู้พี่น้องสาย บามันลูกผสมเนาะบามันลูกผสมอยู่พี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องนี่ เอกลักษณ์เพิ่นคือมีหน้างามนะพี่น้องหน้าสวยหน้ามงคลพี่น้องเขาเอิ้นหน้ามงคลแข้งขาตนโตดีสีสันดีท้ายเพิ่นสูง140ได้อยู่ บักผู้น้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
2 5ครับ
25 20,000 กับ 5,000พี่น้องเอาไปเป็น พอคุ้มฝูงกระไดพี่น้องสายหูกระทบแน่แต่ว่าหน้าเพิ่นพี่น้องพิเศษหน้ารูปใบโพรูปหัวใจเพิ่นว่า นี่งัวสายมงคลถ้าผู้ใดมักสายมงคล25ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องต่อรองได้จักหน่อยเนาะ
ได้ครับได้
ต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นมาจากไสฮือ
มาจากข้าพเจ้าครับ
คำเงินแจวยโสธรเฮาพี่น้องอ้าวผู้ใดสนใจขออนุญาตเบอร์โทรแน่
09
09
2252
2252
9909
เท่าไหร่ก่อน
9909
9909พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรโดยเฉพาะหน้าเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ งัวมงคลผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะขอบคุณหลายๆมันฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้อง อย่างมาทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวมื้อนี้คึกคักพี่น้องคึกคักแห้ง บ้านสมหวังงัวงามผ้าเลาะผ้าชม กับบ่ได้เบิดทุกโตพี่น้อง แต่ว่าก็ได้หลายพ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาอยู่เนาะ หมานแล้วบ่
บ่ครับบ่
บ่อ่ะ มันหมานเด้อย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องโซนทางผุนลายได้หัวทางผุนพี่น้อง ย่างมา พายางพายางพี่น้องขออนุญาตเพิ่นพาทางพี่ ขี้ตมก็มีตัวนี้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามผ้าเลาะมาพี่น้อง มื้อนี้บ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้มาม่านนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของหรือผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันที่แค่นี้ก่อนครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ